สวัสดีค่ะ พวกเราหลายคนถามมาว่าเวลาที่รู้สึกเหนื่อย ควรจะวางใจอย่างไรนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือเวลาที่เราอะค่ะรู้สึกว่าเราทำงานเต็มที่ แล้วก็ยังไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะคะ ใจของเราเนี่ยจะมีความรู้สึกเหนื่อยท้อขึ้นมา สิ่งนี้ค่ะเกิดจากสิ่งแรกคือความกังวลและไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นจะทำสำเร็จหรือไม่สิ่งที่ครูอ้อยพบนะคะ จากการลองทำการศึกษาดูเนี่ยพบว่าบุคคลสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือคนที่เชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าตนเองจะทำสำเร็จอย่างแน่นอน ประเภทที่สองคือคนที่ไม่แน่ใจว่าตนเองจะทำภารกิจนั้นสำเร็จหรือไม่ เราพบว่าคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยจะทำภารกิจนั้นสำเร็จหรือไม่เนี่ยจะมีความเหนื่อยและท้อมากกว่าคนที่เชื่อมั่นว่าตนเองจะทำสำเร็จ ดังนั้นนะคะ หากเราเนี่ย ลงมือทำสักอย่างหนึ่ง ลองคิดดูว่าหากเราไม่เชื่อมั่น เราก็จะเหนื่อยง่าย ท้อง่าย และลดโอกาสในความสำเร็จของเราลง แต่หากเราอ่ะมีความเชื่อมั่น แต่ทำงานเต็มที่ตรวจสอบทุกจุดที่มีข้อบกพร่องที่สามารถแก้ไขได้ หากเราทำงานเต็มที่นั้นเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยก็จะไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วทำให้พฤติกรรมหรือการลงมือทำของเราเนี่ยมีความต่อเนื่องแม่นยำมากขึ้น เพิ่มโอกาสที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ดังนั้นนะคะ ความเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นว่าตนเองจะทำสำเร็จหรือไม่ เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามีองค์ประกอบของ self-fulfilling prophecy คือความเชื่อที่ทำให้ตัวของมันเองเป็นจริง ลองคิดดูสิคะ ความเชื่อที่ทำให้ตัวของมันเองเป็นจริง เพราะหากเราเชื่อมั่นว่าเราอะทำสำเร็จอย่างแน่นอน ในขณะนั้นสารเคมีในร่างกายของเราอะจะหลั่งหลั่งหลั่งออกมา ไม่ใช่ว่าแค่เชื่อเฉยๆนะคะ เชื่อแล้วลงมือทำ เชื่อแล้วลงมือปิดรูโหว่ เชื่อแล้วลงมือทำสิ่งต่างๆให้มัน work ไปด้วย ทำให้โอกาสของเราเนี่ยในการเพิ่มความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น แต่หากเราไม่เชื่อค่ะ เราก็จะลงมือทำน้อยลง เหนื่อยมากขึ้น มีความท้อถอย มีความหม่นหมองในจิตใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อุดรอยรั่วน้อยลง ทำให้โอกาสของความไม่สำเร็จเพิ่มมากขึ้นไปด้วย ดังนั้นวันนี้ค่ะ พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองเนี่ยอย่างไร วิธีการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ มีสี่แบบสี่ด้านนะคะที่ใช้ร่วมกันคือหนึ่งการพิจารณาถึงความสำเร็จของตนเองในอดีตที่เราเคยทำสำเร็จมาแล้ว อย่างที่ครูอ้อยบอกนะคะ คิดซ้ำๆถึงสิ่งที่ตัวเราเองทำสำเร็จ สอง การมองเห็นหรือได้รับแรงบันดาลใจจากผู้อื่นที่ทำสำเร็จ ทำให้สมองของเราเคลื่อนที่ไปว่าเมื่อเขาทำสำเร็จเราก็ย่อมมีความสามารถที่จะทำสำเร็จแน่นอน ใจของเราจะรู้สึกว่าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ แล้วเราสามารถบิ้วความรู้สึกนี้ขึ้นมา แน่นอนมีหลายคนเนี่ยสามารถที่จะคิดว่าคนอื่นทำได้แต่ฉันทำไม่ได้หรอก เราจะเลือกคิดแบบใดก็ได้ สิ่งนั้นสามารถที่จะเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะ หนึ่ง ดูความสำเร็จของตัวเอง สอง ดูความสำเร็จของผู้อื่น แล้วนำมาสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง สาม นะคะ คำพูดที่ทำให้เกิดกำลังใจ ให้กับตัวเอง เช่นคำพูดจากครูอ้อยที่ส่งคลิปให้กับพวกเราทุกวัน หรือคำพูดที่เราสร้างขึ้นมาเองก็ได้ แล้วสี่นะคะคือท่าทีทางกายของเรา ครูมักจะบอกให้พวกเราอะค่ะนั่งเปิดไหล่เงยหน้าขึ้น มองในระดับที่สูงเพื่อให้สารเคมีในสมองนั้น หลั่งสารเคมีที่ดี หายใจเข้าที่ยาว หายใจเข้าที่ยาวลึกนะคะ เปิดไหล่ออกสารเคมีด้านดีหลั่ง ขาของเราวางอย่างมั่นคง อกผึ่งผายนะคะ ท่าทีทางกายเวลาที่เราเคลื่อนไหวนั้น รวมไปถึงน้ำเสียง รวมไปถึงจังหวะของการเคลื่อนไหว รวมไปถึงของจังหวะเสียง สรุปคือ สี่ แบบที่ทำให้เราอะรู้สึกมั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจในการทำสำเร็จมากขึ้น หนึ่ง พิจารณาความสำเร็จของตนเอง สอง พิจารณาสิ่งที่คนอื่นเคยทำไว้ได้แล้ว เมื่อเห็นคนอื่นทำได้เพิ่มโอกาสให้ตัวเราทำได้ด้วย สาม นะคะ ท่าทีทางกายของเรา สี่ คำพูดที่เป็นกำลังใจจากทั้งคนอื่นและจากตัวของเราเอง สี่ ข้อนี้เป็นการเพิ่มให้ตัวของเราอะค่ะมีความเชื่อว่าตนเองจะทำสำเร็จ เมื่อความเชื่อว่าตนเองจะทำสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า self efficacy นะคะ เมื่อความเชื่อว่าตนเองจะทำสำเร็จเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้พฤติกรรมของเราเนี่ยสอดคล้องไปกับความเชื่อนั้น เพิ่มความสำเร็จให้เราทั้งความรู้สึกสำเร็จในปัจจุบันและในอนาคต สำหรับวันนี้ข้อคิดดีๆจากครูอ้อยบทเรียนฟรีทางไกลประจำวัน ขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่หากต้องการให้ครูอ้อยตอบอะไร ส่งคำถามมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ